ใช่ใช่ ก็ได้คือรอบเนี้ยที่แบบมันมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะว่ามันเหมือน เออเราบินไปแล้วเรามีเวลาแบบเหมือนวันว่างวันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมีเวลาเดินเล่นมีเวลาช้อปปิ้งด้วยกันมีเวลากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าได้อยู่ด้วยกันเยอะ
มีความสุขเนาะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง
อ๋อ fashion week อันนี้
ความสำเร็จที่ทำไปพร้อมๆกับคนที่เรารักทุกคนเลยค่ะ
เออ
แล้วเขาบอกว่าขาดได้แต่มีก็ดีกว่า
ไม่ขาดขาดได้แต่ไม่ขาดจะดีกว่า มีทั้งนักข่าวทั้งยายน้องทำตัวเหมือนสามคู่รักปกติไม่มีใครหืออืออะไรเลย เขาพูดถึงแฟนเขาฟังแล้วเราเขินทำไม ฉันอมยิ้มทำไมก่อน ตั้งแต่ต้นจนจบ เมามอยแฟนอะเนอะ เสียงน่ารักเวลาพูดถึงคนพี่เขารักกันอะเนอะ ใช่สิคะ เขาเป็นแฟนกันค่ะ ปารีสใช่ปะ Fashion Week เอ้ยน่ารัก น่ารักมาก โอ้ย moment น้องออมหล่อมากเลยอะชอบทรงนี้มาก เท่ๆหล่อๆเป็นออมหลิงแล้วนะตอนเนี้ย
Daydream look in your eye, and I got that red lip classic thing that you like. And when we go crashing down,
โอ้ยสวยอ่ะ City of Love
of style, we never go out.
หลิงออม in the City of Love ดีมากทุกคน
We never go, we
อยู่ที่ฝรั่งเศสหรอ อยู่ฝรั่งเศสเหรอทุกคน ดีมากเลยนะ เราทำงานเหนื่อยกันมากน้องออมก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่ เราไว้ใจที่จะเทตัวไปหาเขาอย่างนี้ แกดูหน้าคนหนูออมก่อน ฟินนำแม่ป้าไปหลายล้านก้าวมาก
ก็บอกจริงๆว่าหลิงไม่ได้เป็นคนที่ พูดเยอะ ก็บอกจริงๆว่าหลิงไม่ได้เป็นคนที่ พูดเยอะหรือว่าเล่าเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ในส่วนของหลิงส่วนมากก็จะออกมาจากการกระทำมากกว่า ใช่ก็จะไม่ค่อยบ่นไม่ค่อยแบบว่าโมโหหรือว่าอะไรใด ๆ มันจะเป็นสมมติเราทำงานเหนื่อยมาก คือทุกวันนี้เราก็ทำงานทุกวันเนาะแล้วน้องก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เรา เหมือน ไว้ใจที่จะเทตัวไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาก็ยังคงเป็นทีมเจเจอ่ะเจเจว่ายังไง น้องก็ว่าอย่างนั้น
แบบน้องออมแบบ ฮึบก่อนฮึบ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 แฟนชมแฟนชมทุกคนน่าจะได้ใช้กันเยอะเวลาคนที่ไปคอนเสิร์ตล่าสุดเขามีแฟนคอนหลิงออมนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์โกโจดอกนะ เป็นแบบพัดลมแบบพัดลมไฟฟ้า คิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้เพราะว่ามันจะแบบมีความเย็นอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีไอเย็น เออ มันเย็นมันชื่นใจ จะบอกว่ามีวันหนึ่งที่มีนที่บ้านมีนอะแบบนานๆจะเกิดเรื่องนี้นะคะ แต่มันเกิดก็คือ ก็คือไฟดับ ไฟดับแล้วมันไม่มีไฟอะไรใช้แล้วร้อนมาก แล้วคือแบบกำลังจะนอนวันนั้นอะทำงานเหนื่อยมากแล้วกำลังจะนอนเร็ว แล้วปรากฏไฟดับ แต่ว่าฉันมีอุปกรณ์นี้ช่วยชีวิตไว้ เห็นเห็นไอน้ำนี้ปะ คือมันเย็นจนมันขึ้นเป็นไอน้ำอะทุกคน มันดีมากๆเลยนะคะ เราปรับได้ด้วย ปรับความเย็น หกสิบ แปดสิบ ร้อย คือแบบ เย็นมาก แล้วมันแบบยายไอน้ำอะ เห็นมันเป็นไอน้ำคือแบบว่ามันเป็นไอน้ำแบบความเย็นแบบเย็นฟ้า